สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวดังหวยเด็ด
ธนาคารกสิกรไทย ประกาศแจ้งถึงผู้ใช้บริการทุกคน สำหรับใครที่กำลังวางแผนทำธุรกรรมทางการเงิน ผ่านทางธนาคารกสิกรไทย ต้องวางแผนให้ดี เพราะธนาคารได้แจ้งปิดปรับปรุงระบบ เพื่อพัฒนายกระดับบริการลูกค้าให้ดียิ่งขึ้น โดยธนาคารกสิกรไทย ได้ประกาศแจ้งถึงผู้ใช้บริการทุกคน ผ่านเพจ Facebook KBank Live โดยระบุว่า ธนาคารแจ้งปิดบริการชั่วคราว เพื่อพัฒนาระบบให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ตั้งแต่เวลา 01.00 น. ถึง 06.00 น. ของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ส่งผลให้ไม่สามารถใช้ช่องทางและบริการดังนี้ ไม่สามารถฝาก ถอน โอน เติมเงิน และชำระบิลที่เกี่ยวข้องกับบัญชีของธนาคารกสิกรไทยในทุกช่องทาง ไม่สามารถรับโอนเงินจากทุกธนาคารในทุกช่องทาง ไม่สามารถสแกน QR เพื่อชำระค่าสินค้าหรือบริการในทุกช่องทาง ไม่สามารถเบิกถอนเงินสดด้วยบัตรเครดิตกสิกรไทย หรือบัตรเงินด่วน Express Cash ทั้งนี้ บัตรเครดิตธนาคารกสิกรไทย สามารถใช้งานได้ปกติ กรุณาวางแผนการทำธุรกรรมล่วงหน้า ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวก สอบถามข้อมูลได้ที่ K Contact Center 02 888 8888 ตลอด 24 ชั่วโมง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องข่าวดังหวยเด็ดกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ